การออกกำลังกายคือการทำกิจกรรมที่ได้ออกแรงหรือเคลื่อนไหวร่างกายซึ่งมีหลาย รูปแบบการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก่อให้เกิด ผลดีต่อสุขภาพโดย ช่วยจัดระเบียบร่างกายและควบคุมอารมณ์เป็นอย่างดีรวมทั้งเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย โดยต่างๆได้แก่ความ ทนทาน ความแข็งแรง กาย การทรงตัวและ ความยืดหยุ่นดังนี้ 1. ความทนทานช่วยให้หัวใจแข็งแรงเพื่อร่างกายจะได้ลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆดีขึ้นและไม่เหนื่อยง่ายเมื่อทำกิจกรรมหนักๆ 2. ความแข็งแรงช่วยแบกของหนักออกแรงร่วมทั้งทำกิจกรรมต่างๆที่ต้องใช้ กล้ามเนื้อได้ดีขึ้น 3. การทรงตัว ช่วยให้ทรงตัวรวมทั้ง เคลื่อนไหวร่างกายโดยไม่ ล้มได้ง่าย 4. ความยืดหยุ่นช่วยให้ยืดตัว เอียวตัวหรือเคลื่อนไหวร่างกายได้ง่ายขึ้น เอาครับกับออกกำลังกายให้หนึ่งกันเลยครับท่าวิดพื้น ได้บริเวณกล้ามแขนและหน้าท้อง ท่าที่สองท่าชันพื้น ได้กำลังแขน และกำลังหน้าท้องและกำลังสะโพกครับท่าที่สามท่ากระโดดตบได้กำลังแขนแล้วก็กำลังต้นขาครับ